เฮ้ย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 เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ของเจ้าอยู่ระดับที่เท่าไหร่ของเจ้า
ทำเวลาเท่าไหร่
ติดที่ 4 อยู่ครับ
ติดที่ 4
ได้เวลาเท่าไหร่เวลา
ได้ 50
50 เออ
เอาบังบีด้วย
บังบีครับผม
ความสั้น
ครับ มีโอกาสดีครับ วันนี้ได้ปล่อย มันได้มาปล่อยว่าวน้ำเพิ่นครับผม เอาเข้าส่งประกวดสองดวง ได้ที่ 3 บ่
ยัง
ได้เวลาเท่าไหร่ เวลา
ได้ที่ 2 บ่
ได้ที่ 2 ที่ 3
59
59 โอ้ย สุดยอด
ที่ 3 ได้ที่ 3 เนาะ
ได้ที่ 3 นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ
ที่ 1 ตอนนี้เฮ็ดไว้ 63
ที่ 1 ตอนนี้เฮ็ดไว้ 63 แม่นเนาะ
แม่น
ที่ 2 62
62
ที่ 3 59
ที่ 3 59
ได้ 64 ยังดีเนาะ ไล่ไปเนาะ
ครับ
ทางพี่ ทางพี่ ทางพี่
เอ้า
ทางพี่ ถามไปต่อเลย
โอ้ย ได้ 59 คือกันแล้วก็พี่วี
เออ
มันบกสองดวง 59 เฮ็ดจังได๋แล้ว ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ปีหน้า
ปีหน้าแก้มือใหม่
กรรมการเขาบอกแล้ว อาศัยความสวยงาม แล้วก็ปีหน้าเขาปรับปรุงใหม่ แก้ไขใหม่ เอาไปเอาอันนั้นเด้อ กกล่ามบ่ เอากกล่ามที่มันเบาๆ มาแข่งเขา ตอนนี้เขายังแพ้นานครอยู่ ปีหน้าแก้ใหม่ เอาให้ชนะเขา ปีหน้าให้ชนะเขา
อันนี้มื้อนี้ทีมงานเฮาส่งว่าวบ่มีหางเข้าประกวดครับผม
เพิ่นมีกินธรรมของเพิ่น
คนธรรมะธัมโม
คนธรรมะธัมโมเด้ครับ มาหา
เอาซักว่าวบ่เป็น
คันเรื่องซักว่าวต้องบังนี่
อ่ะพี่น้อง จักหน่อยมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิเป็นจังได๋ บรรยากาศ ดวงแรกไปแล้วครับผม นี่มีแต่รับมีดวัดอีกความสั้น ไปสั้นชนะ ห่วย ดวงดาวของไผคือสั้นแท้
ครับ ผู้ใหญ่บ้านสิทธิ์มานานคร
ผู้ใหญ่บ้านสิทธิ์จักมื้อต้องไปเข้าซีรีส์นำเด้อ ต้องได้ไปออกกล้องนำกันเด้ FC ตัวจริง
ดวงแรกในลังเนาะครับเนาะ
ดึงไกลโพดจะบ่มีแฮงดึงได้สิสุดนี่ก่อน พูนข้างหน้าพูน ให้สัญญากันเด้อล่ะ ซัดซัดมาสิ อ้าว ผู้ใหญ่บ้านนครมาคุมเองครับผมงานนี่ ดวงแรกพี่น้อง ไปแล้วครับผม อ้าว มีเวลาอยู่ดอก 5 นาทีอยู่ โอ้ ถือว่าสั้นเติบไปได้ซ้ำนี่ ยากได้สิได้ซ้ำนี่
เอา ตามครับ ต้องการ 63 ครับ 65 แล้วบ่ครับ 63 เนาะ
ในเวลาเนาะ ได้ซ้ำใดเนาะ เอาในเวลา เวลายังมีอยู่ นี่โน่ยังออกมาครับ
ไปตามลมเลยแหละ
มาพี่น้อง บาดนี้ดวงนี้ของซีรีส์โคกโนนบกครับผม บังวีส่งเข้าประกวด เอาดวงที่มั่นใจที่สุดเลยป๋า เอาแหกหมาน แหกหมานมื้อนี้
สรุปแล้วเจ้าสิโยนเองแม่นบ่ บ่เป็นหยัง ทีมงานทางนี้ต้องให้ได้
พี่น้องมาลุ้นซอยกันของบังวี มาแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ของบังวีโคกโนนบกพี่น้อง เอ้า สถิติ เอ้า โอ้ย เอ้า บังวีมาแล้ว เฮ้ย บังวีทำได้เท่าไหร่เนาะ
ได้ทำนี้บ่ดิ
โอ้ย ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้น
พอแล้ว ต้องแล้ว จบแล้ว จบแล้ว หมดมือเลย
โอ้ ได้ 35 เอ้า ยังมีเวลา 5 นาทีพี่น้อง
อันแรก อันแรก 60
63
เจ้านั้น 63
ตัวนี้อยู่ห้า
เอาใน 5 นาทีพี่น้อง
สูงสุดคือ 50
เฮ้ย ซัดอีกแล้วเว้ย เอ้า ซัดไป เอา เวลาสุดท้ายละ เอา ซัดไป เออ เอา ไป ไป เฮ้ย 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 โมเน่เว้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอก เอก ไม่เอก
บัง อย่าบัง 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 เออ ไป 59 บ่ โอ้ ได้ 59 โอ้ย
ใจบ่ครับ 59 นี่
อ้าว เหลือเวลาอีกอยู่ โอ้
ดึงขึ้น ดึงขึ้นไป 59 อยู่
อ้าว สูงสุด 59 พี่น้อง
ตอนนี้ 59 ครับ ตัก 59
อ้าว รอเวลาที่เหลือพี่น้อง เอ้า
บ่มีกันแล้วพ่อบัดนี้ นิ่งแล้ว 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 นิ่งแล้ว
เออ โอ้ 59 ปะ ได้ 59 เกือบ เดี๋ยวนี้สถิติที่หนึ่งอยู่ที่ 63
ตอนนี้ 59
ดวง
บ่ บ่วี่ 59 พออยู่
ถือว่า 59 เนาะ เอา ยังอยู่ที่สองอยู่ปะ ที่หนึ่ง 63 ที่สองทำไป 59 แล้ว ว่าลูกพี่ คือเฮ็ดคักแท้ <laughs> โอ้ ปีแรกก็ทำสถิติเนาะ
บ่ บ่ เดี๋ยว
ต้องรออีกเนาะ 70 ได้บ่
70 กว่าครับ
โอ้ เคยได้ 70
แม่น แต่ว่ามันขาด
โอ้ โอ้ โปรดิวเซอร์ใหญ่มาคุมเลยนี่
ระดับบิ๊ก ระดับบิ๊ก
โอ้ ระดับบิ๊กมาคุมเองเลย บ่แน่ได้ ยังอีกอยู่ 63 รอไว้อยู่
โอ้ย ผมยังว่าต่ำโพดเด้
เนาะ
นี่ต่ำอยู่ 63 ผู้เทื่อนี่ประมาณ 70 แม่น
อ้าว บังบี้ได้ 59 พี่น้อง
หมดเวลายัง
ผ่าน 59 ละ หมดแล้วครับ
อ้าว บังบี้ดวงแรกพี่น้อง ดวงแรกบังบี้ได้ 59 ครับผม อ้าว ยังมีดวงต่อไป ป๋าได้ที่ 2 อยู่ป๋า อยู่ที่ 2 อยู่ ไปจะไหนวะ
แล้วก็ยิ้มงามแต่ว่า
ใส่ โอ้ย มันหักลูกพี่ บ่ได้ บ่ได้ หัก หัก มาถึงลมนี่
แข่งไปลงทะเบียน
ลูกเดียวกับสองลูก
อ้าว ดวงสุดท้ายโคกโนนบก เขาบ่ทันได้มัดอยู่ เอา ปล่อยเลย หนุ่ม ปล่อยเลย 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 เอา ไป ไปแล้วพี่น้อง เอา เอา ปล่อยเลย ไอ้หนุ่ม ปล่อยเลย เอา ไปเฮ้ย เอา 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 เฮ้ย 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 บ่ บ่ ธนูเขาบ่ได้เอาดอก บ่ ธนูบ่ได้
35 ไปเรื่อยๆ เอา ไป
เฮ้ย เฮ้ย ลมมาเว้ย เฮ้ย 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 ลมมาแล้วเว้ย
ไป ไปอีกที่แหละ ขึ้นไป ไป ขึ้นไป
เฮ้ย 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 บ่ได้เว้ย
ไปเลย เอา
เฮ้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ย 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 เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถอยแล้ว ลงถอย ถอยแล้ว
โอ้ โอ้ ได้ 59 เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วเว้ย
ใกล้แล้ว ใกล้เคียงแล้ว
ยัง ยัง มันขึ้นอีกแล้ว
มันได้ 59 นะ คิวอยู่ เวลาเบิดพุ้นละ เอาเวลาเบิดเลย มาเล่นนำมึงเดี๋ยวกูพาไป ไป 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 เอา ถอยหลัง ผมยัง ไป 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 เอา ลงไป เอา ไปเลย
ว่ากับเสือกต้องบินนี่สุดยอด เสือกต้องบินนี่ยังบ่มี แม่นแม่นแม่น
นักเสือกนักเสือกนี่นักเสือก
นักแข่งนักแข่ง
เอาเวลาเท่าไหร่แล้วครับนี่
ใกล้แล้วบ่ใกล้แล้ว
เอานาทีสุดท้ายทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายเท่าไหร่ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเนี่ยล่ะ
โอ้มีการบาดเจ็บ โอ้นึกว่าเขาเตะขาหลัง เขาเตะขาหลัง
เอาผมดูนาทีสุดท้ายนี่โอ้ยอยู่แล้วเว้ย อู้ได้หาเก่าเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
อุ้ย
สิได้ที่ได้ก็พอได้มาปล่อยเนาะเพิ่น พอได้มาแข่ง
แต่ของเจ้า อยู่ระดับที่เท่าไหร่ของเจ้า
ทำเวลาเท่าไหร่
ติดที่4อยู่ครับ
ที่สี่
ได้เวลาเท่าไหร่เวลา
ได้50
50
เอาบางบีด้วย
บางบีครับผม
ครับ มีโอกาสดีครับวันนี้ได้ปล่อยมันได้มาปล่อยว่าวน้ำเพลินครับผม เอาเข้าทรงประกวดสองดวง ได้ที่สามบ่
ยัง
ได้เวลาเท่าไหร่เวลา
ได้ที่สองบ่
ที่สองที่สาม
59
59โอ้ยสุดยอด
59ครับ
ที่สามเนาะ
ได้ที่สามนี่แหละประมาณนี้แหละครับ
ที่หนึ่งตอนนี้เฮ็ดไป63
ที่หนึ่งตอนนี้ไป63ไหมเนาะ
ที่สอง62
62
ที่สาม59
ที่สาม59
เอาเดี๋ยว60ยังดีเนาะไหลไปเนาะ
ครับ
ถ้าพี่ถ้าพี่
ถ้าพี่เอ้า
ถ้าพี่ ถามไปต่อเลย
โอ้ยได้59คือกันแล้วก็พีวี
เออหา
มันบกสองดวง59เดี๋ยวจังได๋แล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ปีหน้า
ปีหน้าแก้มือใหม่
ปีหน้าเฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่ปีหน้า เขาต้องเฮ็ดใส่เสือกของเขาให้พอดีกับเสือกของว่าพี่เฮ็ดใส่กับเสือกเด้อปีหน้าเด้อ เขาสิมีการแข่งธนูอิหยังนำปีหน้า มีการ เบาหางกับมีการควบสวยงามนำถ้ากรรมการเขาแล้ว กรรมการเขาบอกแล้ว อาศัยความสวยงามแล้วก็ปีหน้าเขาปรับปรุงใหม่ แก้ไขใหม่เอาไปเอาอันนั้นเด้อ กกล้านบ่ เอากกล้านที่มันเบาๆมาแข่งเขา ตอนนี้เขายังแพ้นั่นนครอยู่ ปีหน้าแก้ใหม่เอาให้ชนะเขาปีหน้าให้ชนะเขาให้ได้ปีหน้า เอาให้ชนะเขาให้ได้ บาวี่ก็แก้ตัวใหม่ปีหน้าพร้อมทีมงานปรับปรุงใหม่
โอ้ยเห็นบุย
ครับผมมื้อนี้ช่องธนวัฒน์วิถีชีวิตนุ่นเจริญครับ กับพาพี่น้องมาร่วมกับ ของดีบ้านเฮาครับผม มาเบิ่ง มารับน้ำกันครับ มาครับเบ้อ
ไปเบิ่งกันตอนรางวัลเนาะ
ครับ